สวัสดีค่ะ ปอยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ปอยจะพามาชม Ford Next Gen Ranger รุ่นสปอร์ตคันด้านหลังปอยนะคะสำหรับคันนี้ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะว่าคันด้านหลังปอยแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้าง ปอยรบกวนลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ให้ปอยด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดโปรโมชั่นและแคมเปญดีๆของทางช่องเราค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมจากด้านหน้ากันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้านี้ปอยได้ทำการเปลี่ยนตัวกระจังหน้าให้กับคุณลูกค้าค่ะ จะเป็นตัวกระจังหน้าทรงแรปเตอร์ค่ะ ฟอนต์จะเป็นฟอนต์ F O R D สีดำด้านแบบนี้เลย ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ตรงนี้ของเราก็มาพร้อมกับชุดไฟ แอล อี ดี สาม ดวง ด้านบนนี้ให้ดวงไฟเป็นแสงสีส้มค่ะ ตรงนี้ก็จะเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้าของเราตรงนี้ก็ออกแบบมาเป็นแบบรังผึ้งค่ะ ช่วยระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องได้ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาที่ไฟหน้าค่ะ ในส่วนของตัวไฟหน้าของเราจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมระบบเปิดปิดออโต้ค่ะ มาพร้อมกับชุดไฟ Daytime Running Light เป็นรูป C-Clamp ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็น signature ของทาง Ford เราด้วยนะคะ ปอยติดตั้งเพิ่มเติมก็จะเป็นตัวครอบไฟหน้าสีดำด้าน มีสัญลักษณ์ Ranger สีแดงอยู่ที่ด้านนี้ค่ะ ถัดมาที่ชุดแต่งด้านล่างนะคะ ในส่วนของตัวชุดแต่งด้านล่างตรงนี้ปอยติดตั้งเพิ่มเติม เป็นชุดแต่ง Y นะคะ จะมีสัญลักษณ์ Y อยู่ที่ด้านข้างและด้านล่างนี้นะคะ ในส่วนของด้านล่างนี้จะเป็นตัวแท้งกันกระแทกด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ค่ะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินหรือสีดำล้วนทั้งหมดก็ได้ค่ะ ถัดมาที่ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้าของเราก็จะมีเอกลักษณ์พิเศษโดดเด่นด้วยนะคะ ตรงนี้ขณะที่ลูกค้าขับขี่ในเวลากลางคืน หากพวงมาลัยไปที่ด้านซ้ายเข้าซอยนะคะ ไฟตัดหมอกด้านซ้ายจะทำงานออโต้สว่างให้กับตัวรถและคุณลูกค้าค่ะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารและตัวรถด้วยนะคะ ถัดมาที่ด้านข้างตัวรถค่ะ ในส่วนของตัวรถคันนี้นะคะ ปอยได้ทำการยกหน้าและหลังเพิ่มให้อีก สอง นิ้วนะคะ ด้านข้างนี้ปอยติดตั้งซุ้มล้อขนาด หก นิ้วแบบไม่มีหมุดนะคะ เป็นชุดแต่งชุดเดียวกันกับด้านหน้าค่ะ เป็นชุดแต่ง Y จะมีสัญลักษณ์ Y อยู่ที่ด้านข้างด้วยนะคะ ด้านนี้เลย แล้วก็ด้านในนี้นะคะ ปอยติดตั้งในส่วนของตัวปีกนกของโยงนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยในการขับขี่ได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจในการขับขี่การเดินทางของตัวลูกค้าด้วยค่ะ ถัดมาค่ะในส่วนของแม็กและยางนะคะ แม็กและยางตรงนี้ลูกค้าเลือกมาก็จะเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ออฟลบ ยี่สิบสี่ นะคะ ยางเป็นยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ เป็นยาง อาร์ ที ค่ะ หรือลูกค้ามีลายแม็กสวยๆในใจอยู่แล้ว หรือว่ามีแบบอะไรเงี้ยสามารถส่งมาให้ปอยดูได้ตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะ ในส่วนของตัวราวหลังคาด้านบนตรงนี้ปอยติดตั้งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะคะ ไม่สามารถใช้งานได้นะคะ ติดตั้งแบบหล่อๆเท่ๆกันค่ะ ในส่วนของตัวชุดกันสาดด้านบนนี้นะคะ ปอยติดตั้งเพิ่มเติมเป็นกันสาดแท้ของทางศูนย์นะคะ แล้วก็ในส่วนของฟิล์ม ตรงนี้ที่เราติดตั้งไปจะเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ความเป็นส่วนตัวได้นะคะ อยากจะได้บาร์หน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ หรือ หกสิบ รอบคันสามารถแจ้งได้เลยค่ะ ถัดมาค่ะ ในส่วนของตัวกันรอยมือเปิดนะคะ ตรงนี้ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นสีดำด้านมีสัญลักษณ์ Ranger สีแดงอยู่ที่ด้านข้างนะคะสำหรับรถรุ่นสปอร์ตนะคะ ของเราก็จะเป็นระบบกุญแจอัจฉริยะเช่นกันค่ะ ขณะที่กุญแจอยู่กับตัวนะคะ เราสามารถปลดล็อกรถและล็อกรถได้เพียงปลายนิ้วสัมผัสค่ะ เวลาที่เราล็อกรถนะคะ ใช้เพียงแค่ปลายนิ้วแตะเท่านี้ตัวรถก็จะล็อกนะคะ และเวลาที่เราต้องการปลดล็อกรถก็ใช้แค่มือสอดไปที่เบ้ามือเปิด เพียงเท่านี้ตัวรถก็จะปลดล็อกให้นะคะ สำหรับด้านหลังนี้นะคะ ปอยติดตั้งเพิ่มเติมจะเป็นตัว roll bar เหล็กนะคะ เป็นของ Outlander ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบแขนยาว สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้าสามารถยึดสิ่งของสัมภาระได้ค่ะ ด้านข้างนี้นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมลูกค้าอยากจะได้เป็นสติกเกอร์ของ Raptor นะคะ เราก็จัดสรรให้กับคุณลูกค้าเลยค่ะ หรือลูกค้าสามารถออกแบบตัวลายสติกเกอร์เองได้นะคะ อยากจะได้เป็นชื่อตัวเองเก๋ๆไป ตรงนี้ก็ส่งมาให้ปอยแล้วเดี๋ยวเราติดตั้งให้นะคะ ในส่วนของช่วงล่างรถรุ่นสปอร์ตนะคะ ของเราก็จะเป็นตัวโช้คอัพแบบ monotube ค่ะ ทาง Ford เราออกแบบวางตัวโช้คอัพใหม่นะคะ วางตัวโช้คอัพอยู่นอกคัสซี ขยายฐานล้อให้กว้างมากยิ่งขึ้น เพื่อการขับขี่ยึดเกาะถนนได้ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาที่ด้านท้ายตัวรถเลยค่ะ ในส่วนของตัวชุดไฟท้ายของเราจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ด้านท้ายนี้นะคะ จะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามค่ะ ปอยเพิ่มเติมก็คือติดตัวครอบฝาท้ายให้กับคุณลูกค้าฐานจะเป็นสีดำด้านนะคะ ในส่วนของตัวอักษรตรงนี้ลูกค้าเลือกมาเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ ส่วนลูกค้าอยากจะได้เป็นสีอื่นก็สามารถแจ้งได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเพิ่มมิติตัวรถให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ถัดมาในส่วนของตัวอักษร Ranger ตรงนี้ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นตัวอักษร Ranger แบบอะคริลิกนะคะ ถัดมาที่ตัวกันชนด้านล่างค่ะ ในส่วนของตัวกันชนเหล็กด้านล่างนะคะ ปอยติดตั้งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะคะ จะมาพร้อมกับชุดห่วงลากจูงสีแดงตรงนี้ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟสปอตไลท์ตรงนี้เวลาที่ลูกค้าเข้าเกียร์ถอยของเราก็จะเพิ่มความสว่างให้กับตัวรถด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการรีวิวเจ้า Ford Next Gen รุ่น Sport คันนี้ค่ะ ถูกใจพี่ๆกันบ้างไหมคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ให้ปอยด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่มองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะ สามารถทักสอบถามรายละเอียดได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ หรืออยากจะได้ชุดแต่งขับหล่อๆเท่ๆแบบนี้โทรมาปรึกษาเราได้นะคะ อยากจะได้รุ่นไหนก็ทักมาพูดคุยกันดูค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ